อย่างเงี้ย
เย้ สวัสดีทุกคนเลย โอ้ยไพศาลมาก ฟินไหม
ฟิน
โอ้ยมีความสุขมาก เป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลยเมื่อกี้เลยเพิ่งไปสอนในคลาส Love Series มานะวันนี้อยากฝากของแพงของกับทุกคนเลยนะว่า จำไว้นะว่า การยกระดับจิตวิญญาณของคุณเนี่ยพาคุณไปทุกที่นั่นหมายความว่าอะไรมันจะคงอยู่เป็นมรดกติดตัวคุณตลอดเวลา แม้จะมีรูปกายหรือไม่มีรูปกายก็ตาม คุณงามความดีที่คุณได้ทำเนี่ยก็จะคงอยู่ ทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับที่นี่ตลอดไปนั่นหมายความว่าอะไรคุณจะเป็นไอดอลเหมือนกับว่าเป็น แสงสว่างเนาะที่ เขาเรียกผู้คนได้ look up to ก็คือมองเห็นเป็น Data ของดีเนาะแล้วเอาไปใช้กับตัวเองเนาะอยากให้ทุกคนเนี้ยได้เลือกความเจริญรุ่งเรืองและเลือกปัญญาที่ แก่นที่เพียวบริสุทธิ์นะไปทวนกันในคลาส Love Series เนาะหรือคลาสหนังสือเสียงปลุกพลังไปรู้จักซอสก่อนนะเพจครู Ploypilin Inspire ก็ฝากเท่านี้อย่าลืมไป add ไลน์แอดที่ @SIKONPLY ผมมือหน่อย เมื่อกี้เป็นไงสอน Love Series ภาค 3 ตาย
แพง แพงมาก
โคตรแพง
เป็นแบบว่า day ที่ทรงคุณค่ามากเพราะแบบทั้งหมดเลยก็คือแบบว่าโอ้โหละเอียดละออมากแบบ
ยกทั้งบางและเป็นความรักเหลือเกิน
เราจะเป็นความรักได้ยังไงท่ามกลางผู้คนที่อาจจะยังไม่ได้รู้ปัญญาหรือว่าผู้คนที่ยังจมกับปัญหาหรือว่าอยู่ในมายาอะไรเงี้ยในขณะที่เรายกระดับตัวเองขึ้นไปแล้วแบบไกลมากๆแบบอัปเกรดไกลมากๆแล้วเงี้ยเราจะใช้ชีวิตท่ามกลางในบรรยากาศแบบนี้ได้ไงหรือว่าท่ามกลางยุคก่อนหน้านี้หรือว่ายุคเก่าที่ยังไม่ได้ถูกอัปเกรดอ่ะหรือคนอื่นอาจจะยังไม่ได้อัปเกรดจิตวิญญาณตัวเองอ่ะจะใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่ เอาง่ายๆก็คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้ชีวิต ไปอัปเกรดได้ยังไงในท่ามกลางคนยุคเก่าแล้วที่เขาไม่ได้อัปเกรดปัญญา
ใช่จะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ได้ไงโดยที่ตัวเองไม่ได้เราขึ้นไปแล้วเราไม่ได้ถูกดึงลงมาไม่ลดแสงอ่ะ
ไม่โดนลดแสงไม่โดนลดแสงข้อนี้แพงมาก
อืม
ไพศาลโอ้ยใครอยากรู้ไปลงเรียนกันเอาเองใน
ใช่
Love Series ภาค 3
จริง
คุณครูก็เป็นเกียรติในชีวิตบ้างมากมากที่สุดเลยที่ได้ทำในสิ่งนี้เนาะเราก็ได้ทำ
อืม
สิ่งดีงาม
เป็นเกียรติมากที่ได้รู้แล้วก็ข่อบคุณคุณครูมากเพราะว่าแบบโอ้โหจะแบบ
ใช ขอบคุณดุก แพงเนาะ
มันต้องสมองซอสจริงๆอ่ะถึงจะแบบว่าโอ้โหทำปัญญากระจ่างอันนี้ขึ้นมาได้อ่ะเพราะว่าในโลกมนุษย์มันไม่มีวิธี คิดหรือว่าวิธี
อยู่แถวนี้เลย
ที่จะแบบ วิธีที่จะแบบเราจะแสดงเราจะรู้สึกกับสิ่งนั้นยังไงอะเพราะทุกอย่างอะสุดท้ายมันคือต้นตอคือความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีแต่ความรู้สึกที่ส่งออกไปอะเราจะมองเห็นมันได้ยังไงท่ามกลางมายา
เขาเรียกเปิดมิติเลย
ที่ ใช่ ท่ามกลางมายาที่มันแบบ ที่มันไม่ได้เป็นแบบที่เราอะสมมติว่าเราอยู่ในความเจริญแล้วเราเห็นแต่ความเจริญแล้วเราบวกมากๆอะแต่เราจะอยู่ ในบรรยากาศของคนที่อาจจะไม่ได้จูนหรือยัง
คนที่ไม่รู้อย่างนี้ดีกว่า
เออ
คนที่ไม่ตื่นรู้อะไรแบบนี้เข้าใจเปล่า
ใช่ ได้ยังไง
หรือคนที่ไม่ได้ยกระดับให้กับตัวเองหรือยกระดับจิตวิญญาณให้กับตัวเองได้ยังไง
ใช่แบบที่เป็นความรักอะ
แล้วตัวคุณไม่ถูกลดแสง
จริง
ใครอยากรู้ต้องไปลงใน Love part 3
จริงจริง
ใช้ได้ทั้งชีวิตทั้งจิตวิญญาณและจำไว้ว่า
จริง
Love 3นี่แพงมากคุณจะรู้ถึงแม่ง relevant ก็คือสิ่งที่ตรงประเด็นที่สุดในชีวิตของทุกคนไม่ไหวอะ
เออตรงประเด็น
เข้าใจว่าตรงที่สุดเลยแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไปทำไม
จริง แล้วจะรู้เลยว่า
แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่ายกระดับจิตไปทำไม
จริง
แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าจะฟังปัญญาพวกนี้ไปทำไม
จริง
แพงมากขนลุก
แล้วจะรู้เลยว่าที่ผ่านมาใช้ชีวิตกันแบบไม่ตรงประเด็นเลยสักจุด
ใช่
นั่นแหละเออ
<laughs>
ปามี่ปะล่ะ
เอ
<laughs> ใช่
อตลกอ่ะ
อุ๊ยแล้วแบบในคลาสเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ มันละเอียดมากอยากให้ไปเก็บเองเพราะว่าเหมือนแบบเราจะอยู่ใช้ชีวิตท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ได้ไงในท่ามกลางผู้คนอาจจะยังไม่ได้
เพราะเวลาเจอหน้างานเขาจริงๆอ่ะสมมติคุณมายกระดับแล้วคุณตื่นรู้คุณมีพลังแล้วก็คิดบวกแต่ว่าคนรอบตัวมันก็ยังถอคิดลบอยู่นั่นแหละหรือว่าถอจะอยู่ในอารมณ์ด้านล่างหรือว่าถอที่จะไม่เปิดรับฟังอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วคุณจะใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขายังไงแพงมาก
ตื่นรู้ ใช่ จริง จริงแต่จะบอกว่าในคอร์สเนี่ยมันคือ ยกเราและยกเขาเลย
ใช่
อันนี้คือแบบว่า
ทำยังไงยกกันทั้งคู่
มีแต่พาเจริญทั้งคู่อันนี้พาเพื่อนเจริญด้วย
อย่าเพิ่งคิดไปเองก่อนนะเพราะในคลาสโคตรแพง
ใช่ แพงมาก
แพงซะจนแบบ ไม่อยาก spoil เลยอะเข้าใจเปล่าแพงซะจน
แพงมากแพงมากเนี่ยแหละอันเนี้ยบอกเป็นแบบหัวข้อให้เลยว่าแบบ ยกทั้งเขาและเราอะ ไปด้วยกันเลยอะไปเจริญด้วยกันเลยอะมันโอ้โหมันสุดอะ เออสุดมาก แพงมาก
ใช่
อันนี้ก็คือเดือดแล้วอะ
ขนลุกอ่ะ
จริง
เมื่อกี้ขนหัวลุกทั้งตัวเลยฟินมากและยกระดับสุดๆอ่ะเจียระไน
เออแล้วใช่ ทั้ง ทั้งคลาสเลยนะเหมือนแบบทั้ง
ใช่
day เลยขนลุกตลอดเลยแพงมาก
สวยงามที่สุดงดงาม่ที่สุดเป็นดวงจิตวิญญาณฟังไว้นะนี่คือของขวัญนะสำหรับผู้ที่ได้ยินในคลิปนี้แล้วกันเนาะสำหรับผู้ที่ได้ยินแล้วก็ไปต่อในพื้นที่สวรรค์
ใช
เพราะไม่ใช่ทุกคนจะมาแท็บได้ต้องพูดประโยคนี้ไม่ใช่ทุกคนหูไม่ใช่ทุกหูทุกคนจะได้ยิน
อืม อืม ใช่
เข้าใจเปล่าต้องทิ้งถุงกาวเก่าๆรอออกไปก่อน
อืม
ต้องทิ้งความเชื่อก่อนๆที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตออกไปก่อนต้องเปิดรับสิ่งใหม่หรือว่าเขาเรียกปัญญาใหม่ๆหรือปัญญาอัปเกรดได้แล้วเพราะการอัปเกรด
อืม
ของจิตวิญญาณของคุณเนี่ยคงอยู่ทุกภพทุกชาติ อย่าติดสตั๊กอยู่กับความเชื่อเดิมๆหรือการสรุปของตัวเองหรือการสรุปของคนอื่นมา
จริง
ฟังนะคุณต้องฟัง ปัญญาที่เพียว เข้าใจเปล่า
อืม คุณครูจะบอกเสมออ่ะให้ฟังปัญ
ให้เห็นความสำคัญเห็นความสำคัญ
ให้เห็นความสำคัญแล้วก็ฟังปัญญาที่เพียว
และลูกศิษย์คุณครูทุกครั้งที่เห็นความสำคัญนะจ่ายออกแค่หลักหมื่นเงินเข้าไปร้าน
จริง
ไม่รู้จะพูดยังไงอะเข้าใจเปล่า
จริง จริง จริงเห็นคุณค่ากับมันจริงๆ
จะต้องอีกกี่คน
จริงแล้วมัน
ที่มาโชว์ให้เห็นนะ
จ่ายซอสแล้วมันได้ซอสจริงๆ
ใช่ จ่ายซอสได้ซอสนะ
จริง
จ่ายซอสได้ซอส
จริงแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องจำนวนเลยนะมันเป็นที่ความรู้สึก
แล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ยต้องพูดไปอย่างนี้ก่อนว่าอย่าเอาไปเล่นๆชีวิตของคุณนะเพราะคุณตัวคุณที่โดนเพราะว่าพอเจอหน้างานจริงๆมันไม่ได้เล่นนะเจ็บจริง
อืม อืมจริง
เล่นจริงเจ็บจริงอ่ะเข้าใจเปล่าเพราะนั้นอย่าหล่อแหลกกับชีวิตของตัวเองหรือว่า
จริง จริง
เขาเรียกว่า โยนชีวิตตัวเองไปมาจะพูดยังไงเห็นเป็นของเล่นเนาะชีวิตอ่ะเข้าใจเปล่า
อืม เออ ใช่
เพราะประสบการณ์มาหน้างานจริงๆยังไม่รู้จะทำไงอ่ะเข้าใจป่ะลูก
ใช่จริงโอ้ยแต่ว่าจูนซอสอะเวลาประสบการณ์หน้างานมาจริงอะมันยก
ยกหมดเลยแล้วไม่โดนอิทธิพลได้เลยของคนที่ไม่ได้ตื่นรู้อะไรพวกนี้ก็จะฟังไว้นะคนเลือกแบบไหนก็ได้แบบนั้นเขาเลือกด้วยความไม่รู้ของเขาด้วยซ้ำเลยอ่ะแต่เนี่ยเราจะรู้เราจะทำอย่างนี้ยังไงโดยที่ไม่โดนลดแสง
หมายความว่ามันมอง ใช่ใช่ อืม ใช่
ด้วย
แพงมาก
ไม่ถูกกระเทือนเอาง่ายๆแล้วก็ไปต่อในความเจริญของเราไปต่อในความเบิกบานของเราฟังไว้นะเวลาคุณรักตัวเองมากพอนะหลายคนนี่แม่งไม่รักตัวเองคุณไม่รักตัวเองด้วยการอะไรรู้ไหมไปฟังหรือไปเชื่อตามๆกันโดยที่คุณไม่รู้เหตุผลเลยด้วยซ้ำ
จริง ใช่
ที่เขาพูดกันไงเข้าใจเปล่าโดยที่คุณไม่รู้เหตุผลเลยด้วยซ้ำว่าทำไปทำไม
อืม
เข้าใจเปล่าคุณยังตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าทำไปทำไม
แล้วยังถ่อไป
ยังถ่อไปที่กดกันอยู่ในพื้นที่ข้างล่าง
แล้วถ่อกันมาแบบนี้ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้ว
พอคิดว่านี่คือการให้เกียรติพอคิดว่านี่คือการเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมารยาท
เออ มารยาท
พอคิดว่านี่คือพูดดีเข้าใจเปล่าแต่ฟังไว้นะ
เออ
ไปให้เกียรติจิตวิญญาณตัวเองก่อน
แพงมาก
ข้อนี้ลึกและแพงมากถ้าคุณไม่ให้เกียรติจิตวิญญาณตัวเองไม่พาตัวเองไปเจริญรุ่งเรืองเนี่ยคุณก็รักใครไม่ได้เลยเพราะในพื้นที่ข้างล่างไม่เห็นแต่ของไม่ดี และจิตวิญญาณคุณใครโดน
อืม ตัวเราเท่านั้น
นั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณต้องให้เกียรติจิตวิญญาณของตัวเองไหนพิมพ์ประโยคนี้สิฉันจะให้อะไรให้เกียรติจิตวิญญาณของตัวเองฉันจะรักตัว
ฉันจะให้เกียรติจิตวิญญาณตัวเอง ตัวเอง
ให้มากพอที่จะได้รับแต่ของดี
งาม
เข้าใจเปล่า ลึกมากเนาะ
ลึกมาก
เหมือนเราพูดกัน เล่นๆนะแต่ว่าเป็นเรื่องจริงในชีวิตนะจ๊ะเพราะนั้นใครแชร์ไปก็บุญมหาศาลเนาะเป็นต้นตอของการยกระดับจิตเนาะใครเหลือเฟือสิ่งนี้ตัวเองก็ได้เพิ่มอีกใครโฟกัสสิ่งนี้ก็ได้เพิ่มอีกแล้วครูก็เห็นเลยว่าคนที่มาในเพจนี้เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา
จริง อืม
ต้องเป็นคนแม่งยิ่งกว่า super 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 แม่งอัปเกรด
อืม
เพราะว่าภาษาที่เราพูดกันเนี่ยคือภาษาที่ต้องไปฟังเองได้แล้ว
ใช่
หรือว่าต้องมานั่งทวนเก็บกันได้แล้ว
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าถึงการไปเล่าอะไรที่มันพื้นเพอีกแล้วอะหรือพื้นผิวอีกแล้วกดแรงดูดไปอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเข้าใจว่าลูกต้องยกระดับได้แล้วตอนนี้เราไปกันไกลมากแล้วก็
อ่าอ่าอ่าโอ้ย ผิวมาก ไกลมาก
ยุคใหม่ไม่ไหวแล้วคุณจะเห็นเลยว่าโอ้โหคนที่ไม่รู้อะไรแบบนี้มันคือยุคเก่าสุดๆแล้วก็ยังไม่อัปเกรดอีกต่างหากแล้วก็ยังจะถ่อไปแล้วก็หวังว่าจะได้ชีวิตดีขึ้นอ่ะแต่ว่าการเป็นไม่ได้เป็นเข้าใจเปล่า
อืม อืมจริง
ไม่ได้อัปเกรดตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะนั้นต้องเลือกฉลาดแค่ตัวเองจริงๆแล้วต้นตอคือต้องรักตัวเองให้มากพอนี่แหละ
อืม อืมใช่
คุณครูรักตัวเองเหลือเกินถึงไปในเส้นทางนี้แล้วคุณครูก็ไม่เคยสนไม่เคยแคร์ว่าใครจะมาหรือไม่มาเนาะแต่อย่างไรก็ตามเนาะความรักนี้ก็จะถูกกระจายไปแบบทุกคนผู้คนนะใครที่เขาเรียกว่า ได้เห็นคลิปนี้เนาะหรือในทุกๆคลาสใดๆก็ตามหรือเห็นเด็กๆเนาะก็นั่นแหละทุกคนจะได้รับความรักเสมอเลยหรือว่าจะได้ อารมณ์ดีขึ้นเสมอเบิกบานขึ้นเสมอได้จิตวิญญาณเป็นการยกระดับไพศาล
ได้ความกระจ่าง อืม
นั่นแหละตรงนี้จะมีแต่รักเสมอ แล้วก็ เกิดใหม่ได้แล้วเนาะ เอ้ามีอะไรจะฝากไหมเดีย แพงปะ
Love Series แพงมาก
ไพศาลที่สุด
แพงมากแบบ แพงแบบ คือมันเดาไม่ได้ว่ามันจะเจออะไรใน
วัวตายควายดม
day ต่อไปเลยอะเพราะว่ามันมีแต่เรื่องใหม่ที่มันแบบอัปเกรดแล้วยกระดับอะแล้วจริงๆโหมันลึกแล้วก็ลึกได้อีกอะคือสมกับคำว่าอัปเกรดจริงๆแล้วมันคือ
อืม อืม ใช่
โหอัปเกรดอะไรก็ไม่เท่าอัปเกรดจิตวิญญาณตัวเองนะมันแบบต่อให้อัปเกรด physical ใดๆอ่ะมันไม่ฟินเท่าอัปเกรดจิตวิญญาณตัวเองจริงๆนะ
เรียน ฟิน จริง
คือมันโหแล้วตรงนี้คือโอ้ยอย่างในคลาสที่เมื่อกี้ที่คุยกันก็คือเหมือนคุณครูรู้สึกว่าแบบภาคภูมิใจและเป็นเกียรติมากที่แบบได้ทำปัญญากระจ่างเพราะว่าได้เห็นทุกดวงจิตอ่ะ
ใช่ ใช่
ได้แบบได้กลับไปเป็นตัวเองที่แท้จริงอ่ะซึ่ง
ใช่ได้กลับไปเบ่งบานได้กลับไปพบตัวเองที่แท้จริง
อันนี้ก็ได้ ใช่อันนี้
ไปพบตัวตนของตัวเองได้เป็นตัวเองจริง
อันนี้ตัวเดียวก็คือเหมือนแบบเห็นเราเห็นมาทั้ง
บางคนก็หัวโขนอยู่มันทั้งชีวิต
ใช่เราเห็นมาทั้งสองฝั่งเราเห็นมาทั้งฝั่งของฝั่งที่แบบครูที่เขาแบบว่าอาจจะสนับสนุนในทางที่แบบให้ได้ physical อะไรเงี้ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจเขาแล้วเหมือนกันนะแต่อันนี้ก็มาเห็นในมุมของครูพลอยอะที่เหมือนแบบอันเนี้ยแต่มันอันนี้มันคือ
อืม อืม
vibe แล้วมันเป็นจิตวิญญาณอะแล้วมันเป็น
อืม
non physical แล้วมันเป็นจุดต้นตอต้นกำเนิดอะของทุกอย่างอะ
ของทุกอย่าง ที่เข้ามาในชีวิต
คือก็เลยเข้าใจว่าโหครูพลอย
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ physical ความสัมพันธ์สุขภาพ
ใช่ ก็เลยเข้าใจว่าโอ้โหครูพลอยจะแบบรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติขนาดไหนมันสูงส่งที่สุดแล้วนะ
อืม อืมใช่
เพราะว่านี่คือทำงานร่วมกับซอสจริงๆอะเพราะว่า
อืม
physical มันคือพลังงานต่ำไปมากๆเลย แต่ว่า
ถูกต้อง
ถามว่าผิดอะไรมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอยู่ที่แต่ละคนเห็นเลย
ใช่
แต่อันนี้เราเดินทางไปทางจิตวิญญาณเรารู้เลยว่าตรงไหนคือต้นตอตรงไหนคือแบบคือ
ใช่ อืม
vibe มันคือที่สุด
อืม
แล้ว vibe now ตอนนี้คือที่สุด
ใช่
และการอัปเกรดก็คือที่สุด
อืม
และการเกิดใหม่ก็คือที่สุด และการได้เป็นตัวเองที่เป็นความรักที่ล้นเหลือก็คือที่สุดอะแล้วต้นตอแล้วแก่นก็คือที่สุด
อืม อืม พูดแล้วน้ำตาจะไหล
แล้วตรงประเด็นการตรงประเด็นในชีวิตก็คือที่สุด
ใช่
ตรงนี้คือแบบถึงได้เข้าใจทำไมคุณครูถึงมีพลังแล้วไปต่อ
อืม
ไปต่อแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะคิดอะไรยังไงเลยคุณครูก็เป็นความรักอยู่ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
จริงก็ขอบคุณคุณครูมากเลยแบบโอ้มันแพงมากแบบ
ขอบคุณลูกอะที่มาร่วมสร้างด้วยกัน
แพงมากแบบโอ้มันจะแพงอะไรได้ขนาดนี้แล้วแบบไม่ปล่อยเลยเหมือนแบบ ไม่ตัดสไลด์หรือว่าไม่ตัดตรงนั้นตรงนี้เลยเพราะว่ารู้ว่าทุกอย่างมันมีแต่การนัว
อืม อืม
ให้เราได้
จริงๆคุณจะสรุปหลายคนก็อาจจะทำแบบนี้สรุปฉับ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 อะเข้าใจเปล่าแต่ว่า
สรุปได้ ส่วนใหญ่ก็สรุปกัน
ถูกต้อง แต่นี่ต้องยกทั้งจักรวาลอะคือคุณต้องมีเวลาให้สวรรค์
ใช่ ต้องมีเวลา
คุณครูคัดคนมาแล้ว เพราะว่าในคลาสมันเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีแต่เนื้อคือเรื่องได้ผลในชีวิตของคุณทั้งนั้น
อืม
ไม่มีอันไหนไม่ได้ผลเลยหรือไม่เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณหรือแก่นชีวิตของคุณอย่างแท้จริง
อืม
ไม่มีประโยคไหนหรือ sentence ไหน ที่ไม่ได้เป็นประโยชน์หรือเป็นนอกเรื่อง
อืม
เข้าใจเปล่า
ตรงประเด็นที่สุด
เพราะฉะนั้นคุณครูก็คือคัดคนที่ไม่ให้เวลาหรือรักตัวเองมากพอกับจิตวิญญาณของตัวเองที่จะมองเห็นความสำคัญของ
อืม
ปัญญาที่ pure บริสุทธิ์ปัญญาอัปเกรด
อืมก็ขอบคุณที่ตัวเองมีเวลาให้กับเรื่องซอจริงนะเพราะว่าเรื่องอื่นคุยไม่เป็นแล้วจริงๆคุยไม่เป็นจริงๆแม้กระทั่งแบบอะไรก็ตามโอ้โหมันไม่ได้ยินอะ
ใช่ จริง เรื่องอื่นไปไม่เป็น ไหน ใครพิมพ์มาหน่อยสิ เรื่องอื่นที่นุชทั่วไปเขาพูดกันเนี่ย น้องนุชทั่วไปเนี่ยพูดกันเนี่ย ไปไม่เป็นแล้ว
ไปไม่เป็นแล้วไม่รู้จะไปคุยในบทสนทนานั้นยังไงเออ
คุยไปก็ไม่เก็ต เข้าใจเปล่าจนกว่าเขาจะเปิดรับ
เข้าใจ
คุยไปก็คนละเบอร์
เข้าใจ จริง
พูดไปมันก็ ทอจะไปอยู่ด้านล่าง แล้วตัวเองก็โดนกระทบเอง
ใช่ แล้วก็ไม่มีอะไรตรงประเด็นเลยแล้วเรายิ่งมาเรียนรู้กันตรงประเด็นแล้วก็ยิ่งรู้ว่าโอ้โหที่ผ่านมาเราไม่เคยตรงประเด็นเลยเออแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเหมือนมานั่งว่าตัวเองเนาะแต่ว่ามีแต่การที่แบบเราก็เหมือนเปิดรับและอัปเกรดให้ตัวเอง
ถูกต้องถูกต้อง อัปเกรดไปไกลแล้ว
เออเราจะไปอ่ะเราจะไปเจริญอ่ะเออ
คอนทราสต์ทำให้ตื่นรู้ไงเราจะรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะมาที่นี่อยู่ดี
แล้วก็เปิดรับ ใช่
เข้าใจเปล่าคุณหนีจิตวิญญาณตัวเองไปไม่ได้นะ
เข้าใจ
มีแต่คนที่แม่งให้คุณค่าแล้วก็เข้มในแก่นเท่านั้นนะ ได้รู้ลึกนะ
อืมจริง
สวยงามไหม
สวยงามมาก
วันนี้ก็ฝาก Love Series เลยภาคอะไร ภาค 3 เนาะ
ภาคสามอืม
แต่ให้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วกันนะ วันนี้โปร จัดเต็ม 59,999 วันนี้ให้โปรสุดท้าย 52,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะ
สอง
บทย่อย 10,000 จาก 19,000 14,444 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ก็ไป
สี่
ลง ได้เลยนะ บทเต็มหรือบทย่อยก็ตามสุดท้ายก็ต้องลงเต็มอยู่ดีแหละเนาะ
จริง
ก็นั่นแหละไปอัปเกรดจิตวิญญาณตัวเองเนาะ และที่สำคัญก็คือคุณครูจะบอกคุณให้ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่สามารถเทียบเท่ากับการยกระดับจิตที่แท้จริงของคุณได้เลย คุณจะปฏิเสธข้อนี้ไม่ได้เลย
อืม
แต่คุณครูก็ไม่แคร์ด้วยนะว่าใครจะคิดอะไรก็ตาม
อืม
เนาะ แต่ที่แน่ๆคุณครูแคร์ในจิตวิญญาณของคุณซะมากกว่า เพราะตัวคุณที่เบิกบานเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ เข้าใจป่ะ ตัวคุณเนี่ยได้เต็มๆนึกออกมา
อืม นึกออก
เราจะเบิกบานแม่งท่ามกลางคนที่แม่งนั่งอมทุกข์อยู่ได้ยังไง
อืมอืม
เข้าใจเปล่า เพราะคนไม่ get มันก็เลือกไม่ get อยู่นั่นน่ะ ทีเนี้ยก็ปล่อยให้เขาเลือกของเลือกคลี่ของเขาต่อไปเข้าใจเปล่า
อืม อืม อืม
เราก็ต้องไปต่อแล้วก็ให้สำหรับผู้ที่เปิดรับเท่านั้นเห็นไหมล่ะ
อืม แพงมากแพงมากขนลุกตลอดเลยแบบ
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหม
ทรงคุณค่ามากนั่นแหละบอกให้ทุกคนไปนัวกับมันจริงๆแล้วไปตั้งใจเก็บปัญญาจริงๆนะแล้วก็อัปเกรดตัวเองได้แล้วแล้วก็เกิดใหม่กันเก่งๆนะ
ที่สุด มันสวยงามเหลือเกินต้องพูดประโยคนี้
ที่สุด จริงว่าไปกันไกลมากจริงๆวันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับนางฟ้าที่อาจจะแบบว่าโอเคแหละเขากำลังมาในทางเจริญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเปิดรับไงแล้วก็ฟังได้ยินว่าแบบเอ้ยเราไปกันไกลมากอะไรอย่างนี้แล้ว ซอสเขานั่นแหละพามาเรียก
มองเห็นตัวเขาเอง
ซอสเขามาเรียกเลยเออใช่
มองเห็นตัวเขาเองมองเห็นตัวเขาเอง
จริง เรียกให้แบบเหมือนขึ้นไปอ่ะไปด้วยกันเออใช่ให้ขยายไปตามการขยายตัวของซอสอ่ะเออ
ใช่แพงลึกมาก
จริง นั่นแหละ
ต้องทิ้งของเก่าวางถุงกาวลงก่อน
จริง
ทิ้งการสรุปของใครก็ตามมานู่นนี่นั่นคุณต้องเปิดรับใหม่
จริง
เห็นไหมล่ะเพราะหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยเพราะว่าคุณไปรับของเก่ามาหรือว่าการตกผลึก ที่คุณมานั่งสรุปเองข้อนี้ลึกและแพงมากเนาะ
จริง จริงเพราะว่าเข้าใจแล้วนะว่าแบบถ้าหลุดจากตรงเนี้ยก็เหมือนที่เราคุยกันมันก็เป็นแบบนั้นมันเป็นในแบบนั้นจริงๆถ้าหลุดจากตรงนี้หรือว่าเกาะแก่นไม่แน่นพอหรือว่าไม่ได้ให้คุณค่าหรือว่าไม่ได้เห็นคุณค่ากับตรงนี้ที่เรามาในที่ที่มันถูกทางแล้วแล้วตรงจุด
ไม่ได้ฟังให้ได้ยินจริงๆหรือไม่ได้ตั้งใจฟังเหมือนที่
ตรงเออ ใช่
เพื่อนน้องบอก
ใช่หรือไม่ได้มีเวลาฟังมันจริงๆหรือไม่ได้ priority อ่ะ
เข้าใจเปล่า ถ้าไม่มีเวลาให้สวรรค์ถูกต้อง
เออหรือไม่ priority จริงๆ
ไม่ได้ให้ความสำคัญเป็นที่หนึ่ง
ใช่หรือแม้กระทั่งด่วนสรุปหรือเจอ contrast แล้วเก็บไม่ละเอียดแล้วไม่รู้วิธีที่จะไปต่อกับมันอย่างเงี้ยก็ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปมันก็หลุดไปในแบบ
ใช่ ถูกต้อง ก็ไปไกลเลยค่ะเข้าใจเปล่า
ก็อย่างที่บอกว่ามันคนละช่องมันก็หลุดไปไกลเลยอะแต่ว่าโหยังเดชะบุญที่ตัวเองยังแบบเออยังเกาะอยู่ตรงนี้แล้วรู้ว่าตรงนี้คือที่สุดแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ใช่ อืม อืม
appreciate เราตอกย้ำกับแก่นมันจริงๆแล้วฟังให้ได้ยินจริงๆเราก็เลยรู้เลยว่าเราเกาะตรงนี้แน่นที่สุดอะเออว่าต้นตอก็อยู่ตรงนี้อะ
อืม อืม อืม
เออพอหลุดจากตรงนี้ก็คือแบบคือมันหลุดไม่ได้ละอันนี้คือหลุดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแน่นเหลือเกิน
ไม่รู้ไปไหน ใช่
เออ แน่นเหลือเกิน
ปิดทุกประตูอ่ะจะบอกไว้ให้ยิ่งฟังในคลาสเนี่ยก็ยิ่งแบบ
จริงปิด ยิ่งตั้งใจฟังให้ได้ยินอ่ะ
คงไม่เห็นภาพเลยว่าชีวิตมันจะไม่เจริญตรงไหนอะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีแต่พุ่งอะแล้วไปเจริญรุ่งเรืองแล้วฟังไว้นะมันสว่างมากซะจนแบบแม่งเลนส์มันต่างมาก
ใช่ใช่ ใช่
ฟังไว้นะเมื่อคุณสว่างมากแล้วเนี่ยคุณจะแตะกับคลื่นที่คนเลือกไม่ฉลาดไม่ได้แล้ว เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
คุณต้องเลือกฉลาดพอคุณเลือกฉลาดแล้วเนี่ยคนไม่ใช่แม่งเด้งออกไปเอง
เข้าใจ
นึกออกไหม แพงมากลึกมาก
จริง มันกลับไปไม่ได้แล้วอะถ้าเราแก่นแน่นจริงๆนะ
ใช่
แต่ถ้าเรายังแก่นไม่แน่นหรือไม่มีเวลาฟังไม่ priority กับมัน หรือว่าไม่ได้ตั้งใจฟังให้ได้ยินจริงๆอะ
ไม่ได้จำโมเมนต์ที่ตัวเองเคยรู้สึกตอนกระจ่าง
มัน ใช่ใช่ ใช
เข้าใจเปล่าถ้าคุณไม่เข้าใจข้อนี้เนี่ยก็คือโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง
่ ต้องจำให้ได้ตอนที่ตัวเองตื่นรู้อะแล้วก็ตอนที่ตัวเองขนลุกแล้วก็
ใช่พลังงานสูงแค่ไหน พลังงานสูงแค่ไหนต้องพูดประโยคนี้
จริงเบิกบานจริงๆแบบที่แบบเออมีความสุขกับชีวิตจริงๆแล้วอิ่มเต็มจากข้างในจริงไปจำ moment ตรงนั้นให้ได้แล้วไปจำพลังงานนั้นแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าแบบโอ้โหมันแบบ มันสวยงามมากแล้วจะกลับมาตรงนั้นได้แล้วก็อัปเกรดยิ่งยิ่งขึ้นไปเออ
ไม่ใช่ว่าทุกคนมีข้อบกพร่องนะต้องพูดประโยคนี้ก่อนมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรตรงนั้นเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานั่นหมายความว่าอะไรมีแต่การชวนจะขึ้นข้างบน
เออ ใช่
เชิญชวนไปเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมหน้าด้านพาเจริญนั่นแหละ
อืม อื ม อืม
เข้าใจป่ะไหนพิมพ์สิฉันจะหน้าด้านพาเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมแสงสว่างส่องให้มากพอไงเข้าใจเปล่า
อืม
ส่องต่อไปไง เนาะอ้าววันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยแล้วก็นั่นแหละอย่าลืมนะไปฟัง Love Series โคตรแพงแล้วก็การจะฟังซีรีส์ Love Series หรือคลาสต่างๆที่มันลึกเนี่ยได้เขาเรียกว่าตกผลึกยิ่งขึ้นไปต้องไป เสริมในสมาธิจูนซอสด้วยไปยกระดับอัปเกรดจิตวิญญาณให้ซอสมาช่วยก่อน
อืม ใช่
ไปให้ซอสมาช่วยก่อนถึงจะพุ่งข้างบนได้เนาะ
อืม อืม
โอเคไหมยกระดับจิตปัญญาถึงได้ยินเลย
อืม
สมาธิจูนซอสวันนี้ก็ให้โปรสุดท้ายครั้งหน้าจะมีสอนรอบสดสมาธิจูนซอสจาก 99,909 วันนี้ให้โปรสุดท้าย 82,222 นะมาเจอตัวกันแล้วคุณครูจะสอนวิธีสมาธิจูนซอสและใช้ได้ทั้งชีวิตทั้งจิตวิญญาณแล้วคุณจะรู้ความต่างเลยว่าคุณจะอยู่อีกระดับหนึ่งเลย
อืม
ที่ไม่ใช่ทุกคนน้อยคนมากไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งกว่าน้อยกว่า 1% ได้อยู่ในพื้นที่นั้น
เป็นทางลัดที่สุดที่จะแบบ
อย่าลงแล้วกันเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าหน้าตาชีวิตเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็จะเห็นแต่ความมหัศจรรย์ที่แบบไม่เกินเบอร์
ใช่ ค่ะ
จริงหรือไม่
จริง
นั่นแหละมาเจอกันนะจ๊ะ
ทางลัดเลยนะสมาธิจูนซอสอะ
CF มาได้เลย 80,000 เท่าไหร่แล้วนะจะไม่ได้
82,000เมื่อกี้
82,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CS เท่านั้นเจอกันในรอบสดสมาธิจูนซอสใครจะลงออนไลน์วันนี้ 55,550 จาก
ห้า
70,000 กว่านะแล้วก็บทย่อย 19,000 เอ้ยไม่ใช่ 5,990
เก้า
ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะจ๊ะบทย่อยนะ โอเครักทุกคนเลยชอบไหมชอบไหมใครชอบพิมพ์มาเลยว่าชอบแล้วก็ใครตกผลึกกับจิตวิญญาณของตัวเองแล้วก็ไปไพศาลก็พิมพ์บอกคุณครูด้วยตรงนี้ก็มีแต่การชวนไปเจริญรุ่งเรืองนะได้รู้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่คุณครูก็แนะนำทุกคนว่า
ชอบมาก อืม
อย่าไปรอให้สายเกินแก้มารู้ก่อนตั้งแต่แรกนี่มันไพศาลกว่าเยอะจริงไหม
จริงจริง
แล้วใครที่ได้
ตัวเรา
แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่ได้มา พูดอย่างนี้ทุกคนคุณน่าจะรู้ตั้งนานแล้วเข้าใจเปล่า
อืม
ไม่งั้นถ้ามารู้ทีหลังเนี่ยคือกูไม่กลับแล้วจูนไม่ติดแล้ว
อืม อืมใช่
เห็นไหมล่ะ ก็เลือกอีกทางไปแล้วไงเข้าใจเปล่า
เข้าใจเลย
ถ้าเข้าโฟนี้ขึ้นโฟบนไปเลยบเบอร์
อืม เย้
เย้แล้วของครูจำไว้ว่าของครูเพียวแล้วก็ไม่มีอะไรมานั่งยำให้มั่วหรือไปนั่งตกผลึกที่มันไม่ใช่
ไม่ได้คิดเอาเองอ่ะไม่ใช่การแบบไปตุกตักเอาเอง
ใช่ หรือว่าไปตกผลึกเอามาจาก คัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์พระไตรปิฎกคัมภีร์อะไรก็ตามเนาะเข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นจงรู้ไว้เลยชัวร์ได้เลยว่าอัปเกรดสุดๆอัปเกรดที่สุด
สุดๆเพียวที่สุด
ใช่
จริงแล้วก็ หาไม่ได้ในสมองมนุษย์เลย
แล้วลูกศิษย์คุณครูทุกคนแม่งเบ่งบานมากสว่างมากไพศาลมากสว่างได้ทุกที่
อืม
แม้โดยไม่แคร์ว่าใครจะคิดอะไรก็ตาม
อืม
รักทุกคนเลยบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
เย้จุ๊บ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 